แทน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 นี่เนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง อันนี้ก็นางยัดกับลูกเพิ่น เพิ่นมาอนามัยนี่เนาะ นี่แหละท่านผู้ชม เพิ่นไปไสเพิ่นก็ได้เอาลูกน้อยนี่ไปนำ พอดีที่กี้ลูกเพิ่นไปย่างเลาะอยู่หั่นแล้วก็เหยียบน้ำ อ๋อเนาะ แม่นหยังนี่นะ
ใจเด้อ
นะท่านผู้ชม นางยัดเพิ่นเอาผักมาตอน สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนอีกตื่มเทื่อหนึ่งเนาะ กะอันนี้เป็นตอนแลงของมื้อทำอิดที่ว่าเฮาเริ่มลงมือสร้างเฮือนเนาะ ข้าพเจ้าก็ได้มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกตื่มเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าหากว่าสิเฮ็ดรวมเป็นคลิปเดียวกันก็มันก็คือสิยาวเกินไป ก็เลยแยกเฮ็ดเป็นสองคลิปเนาะ คลิปตอนเช้าคือเอาไม้เอานั่นมา แล้วก็ตอนแลงเฮาสิมาอัปเดตว่าหลังจากที่เอาไม้มาหั่น ตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างไปฮอดส่ำใดแล้วเนาะ นี่ ตอนนี้ก็คือไม้เสาส่วนหนึ่งนะพี่น้องเนาะ นี่ ตอนนี้นี่ยังบ่ทันได้ใช้เทื่อ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวอยู่ทางในพุ้นพร้อมๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ นะ กะเดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ลุ้นนำกันพี่น้องว่ามันสิไปฮอดไสแล้วตอนนี้ แทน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  นี่เนาะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วพี่น้อง โอ้ พี่ นางยัดเพิ่นลุกไฮ่มาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นก็กำลังมาถางหญ้าอยู่นี่
สบายดีเด้อ
<laughs>
สบายเลย
<laughs>
พี่น้อง
นะท่านผู้ชม อันนี้ก็คือเฮือนเนาะ ก็คือดังที่เห็นเลย ก็ถือว่าได้หลายเติบแล้วเนาะ นี่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไม้เสาเนาะ เสานี่ก็ตั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดหกเสาเนาะพี่น้องเนาะ เฮือนหลัก โอ้ย เดี๋ยว นี่ เป็นเสาฝังเนาะพี่น้องเนาะ
เฮายังบ่มีส่ำนี้นะ เดี๋ยวนี้
นี่ก็เริ่มตีโค้งตีนั่นแล้วสูงนะพี่น้องเนาะ ทั้งเทิงนี่ 2 เมตร 30 เนาะ คืออยู่ได้สบายเลยแหละ แบบยามฮ้อนนี่ก็อาจสิฮ้อนหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นหลังคาสังกะสี แต่ก็สูงอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ จากตอนนี้ขึ้นมาหาตัวเทิงนี่คือ 2 เมตร 30 เนาะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเฮือนที่ว่าใหญ่หน่อยหนึ่ง บ่หน่อยแหละ ใหญ่หลายเลยแหละพี่น้อง ก็เลยว่าได้ตีไม้ตัวนี้ค้ำปะไว้เนาะ คันบ่ค้ำนี่ ย้านมันสิล้มเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นก็เลยแปลงไม้ตัวนี้ค้ำปะไว้ เนาะ โอ้กะ งามอยู่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งรูปร่างเบิ่งทรงนี่แล้วก็ นี่ ไม้ตัวนี้เนาะ ก็ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็โอ้หลายๆอันก็ได้หลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม เสา กันใหญ่อยู่เนาะ ตอนทำอิฐข้าพเจ้าคิดว่าคดแต่ว่า เวลาเอามาปลุกแบบนี้ก็ซื่ออยู่เนาะพี่น้องเนาะนี่เสา6ต้น
ใส่นั่นแหละ
ก็ซื่ออยู่เนาะ นี่ แต่ละต้นก็ซื่อก็งามอยู่พี่น้องตอนทำอิฐข้าพเจ้าคิดว่ามันสิบ่ซื่อบ่งามแต่ว่า หลังจากที่เพิ่นเอามาปลุกเนาะก็งามอยู่ แล้วก็ตอนนี้เนาะ เป็นไม้คางเฮือนพี่น้อง นี่ ตอกเหล็กใส่สีโตหาโตเนาะพี่น้องเพื่อให้มันแน่นไม้ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเป็นไม้คางไม้คือไม้แม่ยัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเป็นไม้เหลี่ยมหมดเนาะพี่น้องเนาะ นี่
ละแยะป้าละตู้ประตูประเนิงเนิกประเนิงกู้
เนาะ นี่นะท่านผู้ชมก็ให้เบิ่งกันหลายๆมุมเนาะ ก็เริ่มเป็นรูปเป็นหางขึ้นมาแล้ว
เอ้ยจะมันโอ้ยช่วย
เนาะ
คือว่าเอ้ย
โอ้เถอะนะท่านผู้ชม
ตึกที่จอมเข้าปรีไปนี่จ้ะ
มีทั้งหมด6เสาเนาะเฮือนใหญ่นี่ เสาหลักนี่มี6เสาแล้วก็สิได้เฮ็ดเสาค้ำเติมแล้วก็ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ตัวนี้ก็สิเฮ็ดเป็นเฮือนครัวให้เพิ่น เนาะ
ตัวสองตัวละสามเนาะ
ของนางยัดนี่สิเป็นหลังทำอิฐเนาะที่ว่ามีเฮือนครัวนี่ตัวนี้ก็เป็นคุมที่ว่าสิเอาเสาเฮือนครัวตัวที่ น้อยๆเสาน้อยอยู่พุ่นหั่นเนาะเกี่ยมเอามาใส่ เป็นหลังทำอิฐเนาะที่ว่าได้เฮือนครัวนับตั้งแต่เฮาสร้างมาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใหญ่เติบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งบัดเฮ็ดแล้วเนาะพี่น้องว่ามันสิใหญ่สิงามส่ำใดเนาะ
ดอกเบี้ยอีก
<laughs>
ยอดเป็นหลังคาค่าสมเราบอกแกให้เปลี่ยนมานั่นสามโมงมันกันเลย
ก็เริ่มเป็นรูปเป็นห้างแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อีกประมาณ 3-4-5 มื้อนี่ก็น่าจะแล้วเนาะแต่ว่ายังบ่ทันแน่ใจว่าสิแล้วบ่เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่า มัน ฝนตกได้ขนาดเนาะก็อาจสิบ่ได้เฮ็ดเวียกปกติ คือจังช่วงที่ว่าฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็นั่งยัดกับลูกเพิ่นมาอนามัยนี่เนาะ นี่แหละท่านผู้ชม เพิ่นไปใส่เพิ่นก็ได้เอาลูกน้อยนี่ไปนำ เนาะ ไปเฮ็ดเวียกไปไสก็ได้เอาลูกน้อยไปนำ เดี๋ยวเฮา ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วก็ค่อยเข้าไปล้มนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เฮือนเพิ่นก็ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าเลยเนาะพี่น้อง นี่ ทางใดก็มีแต่ป่าพี่น้อง ก็ดีไปอีกแบบนึงเนาะพี่น้องเนาะได้อยู่กับธรรมชาติ สูดอากาศสดๆจากธรรมชาติ <laughs> นะท่านผู้ชมสำหรับขนาดของเฮือนหลังนี้หลายๆคนอาจสิยังบ่ฮู้เนาะ ตัวเฮือนใหญ่นี่ เฮาเฮ็ดเป็นขนาด3 คูณ 5เมตรเนาะก็คือ ลวงกว้างเนาะลวงนี้ ลวงนี้นี่คือ3เมตรพี่น้อง แล้วก็ลวงนี้เนาะ5เมตรเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนั้นเนาะสำหรับขนาดของเฮือนคือขนาด3 คูณ 5เนาะของตัวเฮือนใหญ่เฮือนนอนแล้วก็สิมีเฮือนครัว เกาะมาทางนี้นี่อีกเนาะ เกาะเฮือนครัวลงมาทางนี้อีกเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถ้าไปติดตามนำกันว่า หลังจากที่สร้างแล้วสร้างสำเร็จนี่มันสิออกมาเป็น ในลักษณะใดเนาะ พอดีที่กี่ลูกเพิ่นไปย่างเลาะอยู่หั่นแล้วก็เหยียบน้ำ อ๋อเนาะ
เยอะไม่กินน้ำมือ
ลูกเพิ่นเหยียบน้ำอยู่หั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ๋อเถอะ
เล่นเสียม
เจ็บบ่นะ
เหยียบน้ำคา
อ๋อเถอะ
แม่นเนาะคิด
สุดยอดและเหยียบดำคานี่พี่น้อง
ดูด้วย
เนาะ นั่นนี่แหละพี่น้องเวลาเพิ่นเอาลูกไปใส่มาใส่น้ำก็เอาไปปล่อยเนาะนี่ก็ บางเทื่อก็ไปเหยียบน้ำเหยียบนั่นเนาะ
ดูเลย
นะ โอเคนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับนางหยัดแล้วเนาะสบายเลอะ
สบายดี สบายเลย
นะสบายดี
สบายดี
มื้อเช้าไปเนี่ยมื้อเช้าหาคือว่าบ่เห็น
ไปให้มา
ไปให้ โอ้นะท่านผู้ชมมื้อเช้าคือเพิ่นไปให้ไปอยากเสียหญ้า
เก็บ เสียงานอันนี้เขาเก็บผักมา
อ๋อเก็บผัก
มาให้หนึ่งสามคนอันนี้ให้เตีย
อ๋อเอาให้แล้ว
โบไม่เตียกับให้
โอ้นะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเพิ่นไปให้แล้วก็เก็บผัก มาตอนทางในช้างนี่ว่าซั่น บ่ตอนข่อยได้ติ บ่ให้ข่อยได้ติ
ยันเจ้าจะบอกเอา ให้
เนาะเพิ่นก็เป็นคนมีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นมื้อเช้าเพิ่นไปให้แล้วก็ไปเก็บผักแล้วก็เพิ่นว่าสิเอามาตอนจะในช้างที่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้นี่เนาะ ก็ อันนั้นเนาะพี่น้อง ก็ เป็นอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้องที่ว่ามีน้ำใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ <laughs> ดีใจบ่ได้เฮือนหลังนี้
ดีใจโอ้
ดีใจ อ๋อเนาะ ฮู้แล้วว่าแม่นไผเป็นคนสร้างเฮือนให้
เฮาก็บ่ฮู้เฮาบ่ฮู้ซื่อ
<laughs> เดี๋ยวมือสุดท้ายเพิ่นจังสิบอกว่ามันไผเป็นคนสร้างเฮือนให้ เพิ่น เห็นเจ้าแล้วเพิ่นสงสารเพิ่นก็เลยว่าส่งเงินมาแล้วก็ให้มาสร้างเฮือนหลังนี้ให้ มันบ่แม่นของข้อยดอกเป็นของเขาเจ้า บ่ต้องคิดว่าแม่นข้อยเป็นคนมาสร้างให้แต่มันบ่แม่น ข้อยเป็นเพียงคนที่ว่านำมาซื่อๆ ดีใจเนาะ
อืมดีใจ
ดินโตที่อยู่ทางหลังพุ่นน่ะแม่นดินเจ้าบ่
แม่นอ่ะ
แม่น
อืมทั้งหมด
อ๋อ
มันอินอายเฮาอายเฮาบ่เอาเฮาเอา
อ๋อดินอ้ายแล้วไปขอน้ำอ้ายแล้วอ้ายปันให้
บ่อายเฮาบ่เอา อันเป็นลูกเคย
อ๋อ
อยู่นั่น อันลูกเฒ่า
เราไปเป็นลูกเขยเขาเราก็เอาดินนี้ให้เจ้าเลยให้หมดเลย
อืม อืม
อ๋อเนาะท่านผู้ชม ดินตัวนี้แม่นพี่อ้ายเพิ่นเอาให้เพิ่นเลยเนาะ
แม่นเฮ็ดได้บ่เขาเฮ็ดบอกเขาทาง หาเอา
นะท่านผู้ชมถ้าหากว่าสิเฮ็ดทั่วเฮ็ดสวน
อืม
ไสแถวนี้นี่ก็คือได้อยู่เนาะ
ไม่เอา
แต่หากมันบ่มีน้ำเนาะ
มันมีน้ำ
แถวมอนี่มีน้ำบ่
ทางผู้หนูมีบ่มี น้ำอันฝนตกก็มีฝนบ่ตกก็บ่มี
อ๋อลำบากน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
มันมีน้ำมากค่ะ
แถวนี้ เราคันหากว่ามาอยู่พี่นี่น้ำใช้ด้วยเอาก็ได้ใช้
เฮาก็บ่ฮู้แหละเอาใส่ก็บ่ฮู้อันเฮาก็ไปตักอัน
น้ำลิ้นนี่อยู่พุ่น
เออ
อยู่ก็ห่างบ้านพุ่น
เออใกล้
โอ้โธ่ ไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แถวนี้ก็พัดบ่มีน้ำสางบ่มีน้ำนั่นอีก โอ้ลำบากเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนี่ก็แห้งอันนั้นไปตื้มแหละ เนาะ ก็ที่ มีหลายๆคนสนใจเนาะว่าอยากให้เพิ่นปลูกพืชปลูกผักเนาะ อันที่เห็นอยู่ในนี่เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แถวๆนี้นี่แม่นหมดบ่อันแถวนี้
แม่นหมดแหละอันอยู่ลุ่มแม่นมันก็เฮา
โอ้ไปฮอดลุมพุ่นแล้วก็ไปฮอดพุ่น
เออ
โอ้เนาะท่านผู้ชม อันอยู่พุ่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 นนี่แม่น ดินเพิ่นหมดเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ กว้างเติบเนาะ ก็ถือเป็นความโชคดีของเพิ่น ที่ว่ามีดินตอนนี้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มันยังนี่ นะ
เอาให้น้องเจ้ากิน ยามคนปันกัน
ใจเด้อ
นะท่านผู้ชม นางหยัดเพิ่นเอาผักมาตอด อ๋อเนาะ มื้อเช้าไปให้มันไปเก็บผักนี่ติ
ผักห้อยหน่อยนี่
มันผักมันยังวะ
ผักมันคมเต้เคย
เดี๋ยวเคยกินอ่ะ
มันผักมันยังเนาะโอ้มีหนอ
โอ้มีหน่อไม้เด้อ
มีหนอด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ นี่ มีหนอแล้วก็ผัก ตอนนี้เป็นผักฟัก แล้วก็อันนี้แม่นเฮาถามเพิ่นเพิ่นว่าผักเนี่ยผักไร่ มือ
ละมักไร
ผักไร่
ละมักไร
ฮะ
ละละละมักไร
ว่าดูมือ
พักมักไร ระมักไร
ระมักไร่
อืม
ไม่กินไม่นึ่ง
<laughs> นะท่านผู้ชมก็เป็นผักที่หาได้ตามธรรมชาติแหละแล้วก็มีหนอ เนาะ มีแม่นหยังได้อยู่ในนี่
บ่แม่นหยังมีแต่
มีหนอแล้วก็ผักไร่หั่นกับผักฟัก <laughs> นะท่านผู้ชมเนาะ
มรีนำนร
ฮะ เพิ่นเว้าเป็นภาษาเพิ่นเนาะพี่น้องเฮาก็บ่เข้าใจคือกัน ก็ฮู้แต่บ่ฮู้แต่นะพี่น้อง
หอยผักไห้แล้วผักไห้ ใส่
มีผักเป็นหยังพุ่นแหละ
มรี
ฮะ
มรี
จิมรี
เออ
จิมรีนี่แม่นผักฟัก
อยู่นี่เด้ใส่นะ
นร
อันเอยันยุอันยุพุ่นในบุมีคืออันที่เราเลือก
เนาะ จิมรีเอิ้นว่า แล้วก็มีหนออยู่ในหั่นนะพี่น้องเนาะ
ไว้ก็ได้
ไว้เฮือนลาวก็ได้
เพิ่นว่าเอามาตอนนายสร้างว่าซั่น
นอซุป บ่เอานอซุปเอานอดิบ
ตะบังชุก <laughs> เออมือ ตะบังชุก โอเคนะท่านผู้ชมก็ สำเร็จไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับมือทำเอ็ด ก็ยังบ่ทันสำเร็จ <laughs> ในสร้างเพิ่นก็กำลังแปลงอยู่หั่นก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วเนาะแล้วก็ติกี้เนาะ ตอนเฮากำลังสิกลับทางนางยัดเพิ่นก็ไปเอาผักเอาหน่อไม้ที่ว่าเพิ่นหาได้ตามธรรมชาติหาได้ตามหัวตามสวนของเพิ่นแหละเนาะ มาตอนทางพวกเฮาทางในสร้างนี่แหละเนาะก็ ถือว่าเป็นคนที่ว่ามีน้ำใจนะพี่น้องเนาะก็ คือแบบในสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเฮือนให้มือทำอิฐเพิ่นก็เอาผักเอาหมีเอานั่นมาตอนทางในสร้างเพิ่นเนาะเพิ่นบ่สร้างซวยแม่นหยังบ่มีหยังสิให้ก็เอาผักเอานั่นให้ ก็ดีเนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่องที่ดีเลยแหละข้าพเจ้าก็ รู้สึกประทับใจเนาะได้ฮู้กับบอกบ่ถึกเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดนั้นก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันคือเก่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สบายดี